หลังคลอดมาได้1ปีประจำเดือนมาได้เดือนหนึ่งแต่เดือนนี้ยังไม่มาเป็นอะไรหรือเปล่าคะลูกกินนมแม่แค่กลางคืนแม่คุมกำเนิดอะไรหรือเปล่านะคะเนาะคือเวลาที่เราค่ะจะมาถามเรื่องของประจำเดือนนะคะเนาะว่ามันไม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมาดูว่าเราคุมกำเนิดอะไรอยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะการที่เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็จะสามารถที่จะช่วยคุมกำเนิดได้แต่ไม่สามารถที่จะคุมกำเนิดได้ 100% คือหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่ลูกเริ่มกินนมห่างหรือว่าลูกค่ะเริ่มกินอาหารเสริมตามวัยนะคะเนาะประสิทธิภาพของการที่จะคุมกำเนิดค่ะมันก็จะค่อยๆลดน้อยลงได้ดังนั้นคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะถ้าเราไม่ประสงค์ที่จะท้องติดๆกันนะคะเนาะเราควรหาวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมสำหรับตัวของเราเองไม่ว่าจะเป็นยาคุมแบบกินแบบฉีดแบบฝังใส่ถุงยางขณะที่เรามีพสพแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีการคุมถ้าเราไม่ได้คุมนะแล้วเราก็ให้นมลูกเนี้ยค่ะแล้วเรามีพสพก็จะต้องบอกว่า มีโอกาสที่เราค่ะจะเกิดการตั้งครรภ์ได้นะหนึ่งคือต้องไปดูก่อนว่าคุมกำเนิดไหมถ้าคุมการคุมนะคะอาจจะมีผลทำให้เราไม่มีเมนได้2การที่คุณแม่ให้นมลูกขอบคุณค่ะการที่คุณแม่ให้นมลูกอย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้แม่ด้วยนะคะที่รักขาเคาะจอให้ใจแม่ด้วยแล้วก็การที่เราค่ะให้นมลูก ก็จะทำให้ประจำเดือนของเราค่ะมามาหายหายมาไม่เสมอมาไม่สม่ำเสมอก็เป็นสิ่งที่เจอได้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้นั่นเองดังนั้นคือเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเอ๊ะเราเข้าเกณฑ์กับอะไรใดๆนั่นเองนะโอเคไหมเอ่ย